สวัสดีค่ะคลิปนี้พี่แขกจะพาเด็กๆมาปั้มแป้งโดเป็นรูปหมีกันนะคะเราจะเริ่มจากแป้งโดสีชมพูก่อนนะคะ pink สีชมพูัันนนเป็มีตวตวนะ

ต,ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีฟ้านะคะ l i g h หล l u e สีฟ้า สวัสดีเด็กๆฉันคือหมีสีฟ้าต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีส้มนะคะ orange สีส้ม ฉันเป็นมีตัวตนนะฉ,นฉันคือหมีสีส้มฉันนั้นไม่ไดูร้ายนะฉันก็ใจดีฉันเป็นมีคนฟูตัวใหญ่และเสะื้อต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเหลือง yellow สวัสดีเด็กๆฉันคือหมีสีเหลือง <dabei> <or something else> ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเขียวนะคะ green สีเขียว สวัสดีจ้ะฉันคือหมีสีเขียวเหลือแป้งโดสีน้ำเงินชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะลูสีน้ำเงิน สวัสดีเด็กๆฉันคือหมีสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะสุดยอดเลยค่ะเด็กๆคลิปนี้เราก็ได้หมีทั้งหมด6ตัว6สีไว้คลิปหน้าเรามาสนุกกันอีกนะคะคลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ